คลอดโปรแกรมคู่เอกภาคอินเตอร์ออกมาแล้วสำหรับศึก ONE ลุมพินีอีเวนท์ที่ 100 ในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนี้ โดยประกบแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน นักชก ONE หน้าใหม่ป้ายแดง วัย 22 ปี เปิดตัวพบกับซูปาเยจัน นักบู๊พลังล้นวัย 20 ปีจากเมียนมา ในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเฉพาะแคตเวท 140 ปอนด์พร้อมถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราให้ไปถึงผู้ชม 195 ประเทศทั่วโลก เริ่มการแข่งขันเวลา 19:30 น.สำหรับแสงอาทิตย์หรือชื่อจริงภูบดินทร์ยูฮันเงาะเป็นลูกคนที่ 14 จากตระกูลมวยของค่ายมวยชื่อดังลูกทรายกองดิน เริ่มฝึกฝนมวยไทยตามรอยบรรดาของพี่ๆ ก่อนหันไปเอาดีในกติกามวยสากลอาชีพ และประสบความสำเร็จอย่างสูงด้วยการเป็นแชมป์โลก WBA รุ่น 140 ปอนด์และสามารถป้องกันแชมป์ได้ถึง 9 ครั้ง โดยเป็นเจ้าของสถิติไร้พ่าย 10-0 อยู่จนถึงเวลานี้แสงอาทิตย์ถือเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่แฟนมวยเรียกร้อง อยากเห็นเขามาโชว์ผลงานใน ONE มานานแล้ว ครั้งนี้เจ้าตัวจึงตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ โดยมีรถถังจิตรเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยซูเปอร์สตาร์ในฐานะพี่เขย ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าตัวพร้อมพิสูจน์ตัวเอง กับการชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดตัวให้ปัง ฉลองอีเวนท์ที่ 100 ของ ONE ลุมพินี โดยด่านแรกของแสงอาทิตย์คือการเจอคู่ชกจอมแกร่งซูปาเยจันที่โชว์ผลงานได้อย่างสนุกเร้าใจตลอด 2 ไฟต์แรกที่ชกในกติกามวยไทยใน ONE ลุมพินี โดยในไฟต์เปิดตัวครั้งแรกเขาพ่ายแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ต่อทางด้านสุทินรินมวยไทยไปแบบสุดดุเดือดในศึก ONE ลุมพินี 77 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2567 และสามารถคืนฟอร์มเก่งแบบทันควันด้วยการทุบชนะน็อกยกแรก ดังลูกเจ้าพ่อพญาเสือเรียกความมั่นใจกลับมาได้สำเร็จในศึก ONE ลุมพินี 95 เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาในไฟต์ต่อไปที่จะถึงนี้ซูปาต้องปรับตัวมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกของรายการ โดยเจ้าตัวมุ่งมั่นจะปราบนักชกแถวหน้าเจ้าถิ่นอย่างแสงอาทิตย์ และเก็บชัยชนะเป็นไฟต์ที่ 2 ติดต่อกันให้ได้ นับเป็นอีกหนึ่งคู่มวยเดือดที่มีคนรอเฝ้าติดตามชมเป็นจำนวนมาก น่าจับตาดูว่าแสงอาทิตย์จะประเดิมผลงานของตัวเองใน ONE ได้ดีแค่ไหน เมื่อต้องเจอกับซูปาที่มีหมัดอันตรายพร้อมปิดเกมได้ทุกวินาที งานนี้แฟนมวยตัวยงห้ามพลาดจริงๆ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนาม ผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดีย ONE และรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD รับสัญญาณการถ่ายทอดสดเริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ